สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็มาทำคลิปตามคำขอของเพื่อนสมาชิกเช่นเคยนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ ต่อลูกลอยไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำก็ดีนะครับ อพอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับขอมาว่า อยากจะได้วงจรนะครับการต่อนะครับ ที่เข้ากับชุด Magnetic Contactor นะครับเพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ แล้วก็มีลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ ชุดนี้นะครับใช้ควบคุมนะครับในการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับแต่ว่าใช้กับมอเตอร์สามเฟสนะครับ อขอแบบใช้อุปกรณ์ไม่มากแต่ใช้งานได้จริงนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็มาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับที่ต้องจัดเตรียมมานะครับก็คือ อเป็นตัว main breaker สามเฟสนะครับผม ตัวไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็มีตัว main breaker สามเฟสนะครับ ชุดลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ แล้วก็มี selector switch นะครับแบบสามจังหวะนะครับ แบบสามจังหวะก็คือเราเผื่อไว้ด้วยนะครับก็คือใช้แบบ manual ด้วยนะครับเผื่อลูกลอยของเรามีปัญหาอย่างนี้นะครับเราก็สามารถสั่งงานระบบ manual ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ใช้เป็นแบบสามจังหวะนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ magnetic พ่วงด้วย overload นะครับตัวนี้ก็คือ magnetic contactor นะครับตัวนี้ก็คือ overload นะครับ ตัว overload นี่สำคัญมากนะครับเป็นตัวป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้นะครับ ไม่ให้เสียหายเร็วนะครับเป็นตัวป้องกันโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับแต่ว่า เราใช้ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับมาควบคุมในการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับ ชุด Magnetic Contactor นะครับชุดคอยนะครับ ผมก็ใช้เป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ใช้เป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ไม่สูง ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ก็จะมีโค้ดบอกอยู่นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ก็คือตรงจุดนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดคอยนะครับมีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ สายไฟนะครับที่ผมทำการต่อเข้ามาตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ สายไฟสามเฟสของเรานะครับ อาร์ เอส ที นะครับก็ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แต่ว่าผมไม่ได้ต่อชุดที่เป็นไฟสามเฟสให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแต่ว่าผมก็คือจะทำการต่อวงจรที่เป็นควบคุมมอเตอร์สามเฟสแล้วก็จะใช้ไฟหนึ่งเฟสนะครับมาทดสอบระบบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแต่ว่าไฟ main นะครับที่เราจะมาต่อเข้าตัว main breaker นะครับ ถ้าที่บ้านของเพื่อนๆก็คือเป็นไฟสามเฟสอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาต่อเข้าตัว main breaker นะครับ main breaker สามเฟสนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แต่ว่า มอเตอร์ของเรา นะครับเราใช้ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงมาควบคุมใช่ไหมครับผม มาควบคุมเราก็ต้องเพิ่ม neutral เข้ามาอีกหนึ่งเส้นนะครับก็จะ main neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยว neutral เราค่อยต่อกันทีหลังนะครับผมก็จะเริ่มด้วยการต่อตัว main breaker กันก่อนเลยนะครับ เพิ่มเส้นสายไฟหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปที่ขาออกนะครับ ตรง แอล หนึ่ง นะครับผมทางฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เราเอาไฟจาก แอล หนึ่ง นะครับมา ควบคุมชุด control นะครับ ปลายสายนะครับ ปลายสายเส้นนี้เราก็จะมาทำการต่อเข้านะครับ สายหลุดนะครับ ผม ใส่เข้าไปใหม่นิดนึงนะครับ พอดีผมขันไม่แน่นด้วยนะครับ ปลายสายนะครับเราก็จะมาทำการต่อเข้าชุด overload นะครับ overload ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับผม ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ หมายเลขเก้าสิบห้า กล้องผมไม่ซูมนะครับ อ่ะซูมละ อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็คือหมายเลขเก้าสิบห้า อันนี้ก็เก้าสิบหกนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ เอ็น ซี นะครับ Contact เอ็น ซี แล้วก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าแปดอันนี้ก็เป็น Contact เอ็น โอ นะครับอันนี้เราจะมาต่อเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ มาต่อเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับของ Overload นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาเข้านะครับ ต่อไปขาออกนะครับก็จะเป็นหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ หมายเลขเก้าสิบหกเราก็จะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพิ่มเส้นสายไฟเข้าไปหนึ่งเส้นนะครับหมายเลขเก้าสิบหก ตรง overload นะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะแล้วก็ปลายสายนะครับของหมายเลข เก้าสิบหก นะครับ อ่าเราก็จะมาทำการต่อเข้าตัว selector switch นะครับ อ่าแบบ สาม จังหวะนะครับ อ่าเป็นแบบ สาม จังหวะ อ่าตรงด้านบนตรงขั้วด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ เอ็น ซี อยู่นะครับขั้วด้านล่างก็มีสัญลักษณ์ เอ็น โอ นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้เราจะมาต่อเข้าที่คู่ เอ็น ซี ก่อนนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ เอ็น ซี คู่ด้านบนนะครับ เข้าไปหนึ่งด้านนะครับ แล้วเราก็เพิ่มเส้นสั้นหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับ เพิ่มเส้นสั้นหนึ่งเส้นเข้าไป นี่นะครับเส้นสั้นนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ แล้วก็ ปลายสายของเส้นสั้นนะครับ เราจะพ่วงมาใส่ ตรงด้านล่างนะครับ นะครับด้านด้านล่างข้างไหนก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะผมจะให้ตรงกันเอาผมจะมาใส่ตรงจุดนี้แล้วกัน ทางซ้ายมือนะครับ อ่ะ เห็นนะครับ อ่าต่อมานะครับเราจะทำการต่อระบบเมนนวลกันก่อนนะครับ ระบบเมนนวลนะครับ เราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟหนึ่งเส้นเข้าไป ตรงด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างนี้นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ เอ็น โอ นะครับ ตรงด้านล่าง แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ ปลายสายนะครับผม ปลายสายเส้นนี้นะครับเราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยนะครับ ของ Magnetic Contactor นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับอันนี้เราจะเอาเข้า เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง ก็ได้เช่นกันตรงจุดไหนก็ได้นะครับ เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง ก็ได้อ่ะผมเอาเข้าที่ เอ สอง แล้วกันนะครับ นี่ผมเอาเข้าที่ เอ สอง นะครับ แต่ว่าสามารถสลับกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์อยู่แล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ทางฝั่งแมนนวลนะครับผม ต่อมาฝั่ง auto นะครับฝั่ง auto เราก็เพิ่ม เส้นสายไฟหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับ ที่ตัว selector switch เหมือนกันนะครับ ก็จะเหลือตรงด้านบนนะครับ สัญลักษณ์ N เอ็น ซี นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เพิ่มเข้าไป ก็ ทำการขันล็อกเลยนะครับ เส้นนี้ถ้าเราเอาไปต่อใช้งานจริงนะครับ ก็คือก็ต้องใช้ที่เป็นเส้นยาวนะครับใช้เป็นเส้นยาวเลยนะครับเพราะว่าตรงปลายสายเราก็จะไปต่อเข้า ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ ตรงปลายสายนี่นะครับ ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการผูกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ลูกลอยนะครับชุดสวิตช์ลูกลอยแล้วก็เป็นทุ่นถ่วงอันนี้ผมผูกไว้แบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้นะครับสำหรับลูกลอยนะครับ ถ้าเราทำการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับเราจะมาต่อเข้านะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ ตรงจุดนี้เพื่อนๆน่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับ สัญลักษณ์ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อันนี้ก็คือ เติมน้ำเข้าแท้งนะครับเติมน้ำเข้าแท้ง บี หนึ่ง กับ บี สอง นะครับตรงจุดนี้ บี หนึ่ง กับ บี สอง อันนี้ก็คือดูดน้ำออกจากแท้งนะครับ เราใช้ได้ทั้งเราจะใช้ดูดน้ำออกจากแท้งก็ได้หรือเติมน้ำเข้าแท้งก็ได้นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ เพื่อนสมาชิกขอมาก็คือลักษณะการเติมน้ำเข้าแท้งเราก็จะใช้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เมื่อกี้ก็คือปลายสายนะครับที่ออกจากตัว selector switch ทางฝั่งออโต้นะครับปลายสาย เราก็จะมาต่อเข้าที่สัญลักษณ์ เอ หนึ่ง นะครับ สัญลักษณ์ เอ หนึ่ง นะครับ เราก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับตรงจุดนี้ หรือเพื่อนๆจะเอาเข้าที่ เอ สอง ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับก็คือสามารถสลับกันได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมเอาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ นี่นะครับผมเอาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับสายนี้ปกติเราต้องใช้สายยาวมากถ้า แท้งน้ำของเราอยู่ไกลหรือว่าอยู่สูงนะครับเราก็ใช้เส้นนี้ยาวๆนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเราก็เพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นเส้นขาออกนะครับ เป็นเส้นขาออกเราก็จะเพิ่ม เข้าไปที่ เอ สอง นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ เอ สอง สำหรับ เอ สอง นะครับ ปลายสายนะครับผมปลายสาย เพื่อนๆ นะครับจะเอามาต่อเข้าที่ตัว selector switch ก็ได้นะครับก็คือแล้วแต่ว่าตรงจุดไหนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เราจะเอามาต่อเข้า ที่เป็นสัญลักษณ์ เอ็น โอ ขาออกนะครับ เอ็น โอ ขาออกก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ไปตรงไหนครับเส้นนี้ก็คือวิ่งไปที่ชุดคอยนะครับ วิ่งไปที่ชุดคอยก็คือเข้าที่อันนี้เราเอาเข้าที่ เอ สอง ใช่ไหมครับก็คือเราจะต่อเข้าตรง สวิตช์ ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเอามาต่อเข้าที่ ตรง เอ สอง ก็ได้ก็คือเส้นเดียวกันนะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ดังนั้นนะครับผมเอามาต่อเข้าที่ ตัว ชุดคอยแล้วกันนะครับตรงสัญลักษณ์ เอ สอง นะครับ เพื่อนๆก็ดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับถ้าเราเอาไปต่อใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นทางฝั่งด้านออโต้ของเรานะครับ ชุดคอยของเราเป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้ก็คือยังไม่ครบวงจรนะครับเราจะเพิ่มเส้น neutral เข้ามานะครับ เพิ่ม neutral เข้ามานะครับ อันนี้ผมสมมติว่าอันนี้เป็น main neutral นะครับ อันนี้เราเอามาจากตรงจุดไหนที่บ้านของเราก็ได้เอามาจากตรงจุดปลั๊กตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นเส้น neutral นะครับเราก็จะเอามาต่อเข้า ชุดคอยนะครับเส้นไฟของเราเอาเข้าที่ เอ สอง นะครับ แล้วก็ สำหรับ neutral เราก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับมาเข้าที่ เอ หนึ่ง อันนี้เราก็เอาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ เราก็จะทำการทดสอบระบบด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ neutral นะครับเส้นนี้ ตรงจุดนี้ที่เราทำการต่อมาก็คือเป็นชุด control ชุดควบคุมนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ เส้นสายไฟที่เป็นวงจรกำลังนะครับ เราก็เพิ่มเส้นสายไฟเข้าไปหนึ่งเส้นนะครับเข้าไปที่ เมนเบรกเกอร์ขาออก แอล หนึ่ง นะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปต่อใช้งานจริงนะครับ มอเตอร์ของเรานะครับยิ่งกินกระแสสูงมากนะครับเราก็ต้องใช้ที่เป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แอล หนึ่ง นะครับเราก็จะมาจ่ายเข้า Contact นะครับ Contact หลักของ Magnetic Contactor นะครับ ที่มีที่มีสัญลักษณ์ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อันนี้เราก็จ่ายเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ผมใช้เป็นเส้นสีแดงนะครับ แยกให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ แอล หนึ่ง ต่อมานะครับ อ่า ตรง แอล สอง นะครับ อ่า ผมก็ใช้เป็นเส้นสีเหลืองแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ต่อเข้า แอล สอง นะครับ อ่า ตรงขาออกของตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ อ่า นะครับ อ่า ปลายสายนะครับ เราก็มาจ่ายเข้าที่ อ่า contact นะครับ ของ Magnetic นะครับ แอล สอง นะครับ อ่า ก็คือทั้งสามเส้นเลยนะครับ ถ้ามอเตอร์ของเรากินกระแสสูงก็คือ อ่า ต้องใช้เป็นสายใหญ่นะครับ ชุดนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็ แอล สาม นะครับ อ่า สีน้ำเงินนะครับ ปลายสายก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จ่ายเข้าที่ contact ของ Magnetic นะครับ ตรง แอล สาม เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับสายของตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สามเฟสของเรานะครับ เราก็จะต่อออกจาก ชุด overload นะครับ ที่มีสัญลักษณ์นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ หมายเลขสองหรือ ที หนึ่ง หมายเลขสี่ ที สอง หรือหมายเลขหก ที สาม นะครับ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ เราก็ต่อออกไปจากจุดนี้ได้เลยนะครับสามเส้น แล้วก็เอาไปต่อเข้ามอเตอร์ของเรานะครับ ที่เป็นมอเตอร์สตาร์ทแบบ star หรือสตาร์ทแบบเดลต้านะครับ เราก็เอาต่อออกไปใช้งานได้เลย เอาไปเข้าตัวมอเตอร์ได้เลยนะครับ ถ้ามอเตอร์ของเราหมุนในทิศทางที่ ตรงกันข้ามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆก็สามารถสลับคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ สลับคู่ใดคู่หนึ่ง เพื่อนๆจะสลับที่ตัว หัวเมนของตัวเมนเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ สลับเฟสใดเฟสหนึ่ง จะสลับเฟสที่หนึ่งกับเฟสที่สองก็ได้ หรือเฟสที่สองกับเฟสที่สามก็ได้นะครับ อ่าก็ได้หมดนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็คือ ชุดควบคุมมอเตอร์นะครับ ที่เป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับ โดยใช้ ชุดที่ควบคุมก็คือใช้ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบระบบนะครับ ผมจ่ายไฟ หนึ่งเฟสเข้ามาก่อนนะครับ อันนี้เราใช้ชุดที่ควบคุม นะครับ ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับก็คือเราใช้ไฟจาก แอล หนึ่ง นะครับมาควบคุมดังนั้นผมก็จะ ต่อไฟเข้าที่ ตรง แอล หนึ่ง นะครับเป็นเส้นลายนะครับแล้วก็ neutral ของเราก็เส้นสีดำเส้นนี้นะครับ ต่อกับปลั๊กแล้วก็มาทำการทดสอบระบบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับตอนนี้ผมได้ทำการจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการ on main breaker นะครับ on main breaker อันนี้ผมไม่ได้ต่อเข้าตัวมอเตอร์ตัวจริงให้เพื่อนๆได้รับชมอันนี้ก็คือเราทดสอบระบบนะครับ ชุดควบคุม magnetic นะครับ อันนี้เรามาทำการทดสอบนะครับ ระบบ manual นะครับเมื่อผมทำการบิดสวิตช์มาที่ทาง hand นะครับ magnetic ของเราก็จะทำงานนะครับผม magnetic ของเราก็จะทำงาน ถ้าเราต่อไฟสามเฟสเข้ามาในระบบแล้วก็ต่อเข้ามอเตอร์นะครับมอเตอร์ของเราก็จะทำงานทันทีนะครับ ผมบิดมาที่ hand นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆได้ยินนะครับ อ่านี่นะครับปุ่มสีดำตรง magnetic ก็จะจมลงไปนะครับผมทำการปิดเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตรงปุ่มนั้นนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมา อ่า on นะครับทางฝั่ง hand นะครับปิดอ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับแล้วเรา ใช้ลูกลอยไฟฟ้าลูกลอยนะครับทุ่นแบบทุ่นถ่วงนะครับควบคุมน้ำนะครับ ลักษณะการเติมน้ำเข้าแทงเราก็บิดมาทางฝั่ง auto นะครับ อ่านี่นะครับแต่ว่า magnetic ของเรายังไม่ทำงานใช่ไหมครับเพราะว่า จะควบคุมผ่านลูกลอยอีกทีหนึ่งนะครับ ผมทำการจับขึ้นมานะครับ อ่ะอันนี้เป็นชุดทดสอบนะครับอันนี้ก็คือผมยกขึ้นสูงไม่ได้นะครับตรงนี้สาย สายจะสั้นนิดนึงนะครับลักษณะก็คือ ลูกลอยของเราผูกไว้สองลูกนะครับผมผูกไว้สองลูก ถ้าสมมติว่า เราใช้น้ำไปตอนนี้ นะครับ น้ำเต็มอยู่นะครับก็คือชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่เราต่อเข้ากับมอเตอร์ที่เป็นการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับ ชุดนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับน้ำที่เราเอาออกไปใช้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำในแท้งนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับหมดเรียบร้อยแล้วลูกลอยลูกที่สองนะครับก็จะดิ่งลงด้านล่างนะครับสมมติว่ามันดิ่งลงด้านล่างแล้วนะครับ มันก็จะดึงนะครับน้ำหนักนะครับก็จะ ดึงชุดนี้นะครับ ดึงลงนะครับ ดึงลงปั๊บก็คือ magnetic ของเราก็จะทำงานนะครับผมนี่นะครับทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับแล้วก็น้ำก็ค่อยๆเติมเข้ามาในแท้งเมื่อลูกลอยของเรา เต็มแล้วนะครับ อ่ะก็จะดีดกลับคืนมานะครับ นี่นะครับ magnetic ของเราหยุดการทำงานมอเตอร์ของเราหยุดการทำงานแต่ว่าน้ำเราใช้น้ำหมดเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ลูกลอยทั้งสองลูกก็จะดิ่งลงไปลูก ล่างนะครับล่างสุดก็จะดิ่งลงไปนะครับ ตามระยะที่เราตั้งลูกลอยไว้นะครับ นะครับ ก็จะดึง สวิตช์นะครับ ให้ต่อวงจร magnetic ทำงานมอเตอร์ของเราทำงานนะครับ อันนี้ก็จะควบคุมผ่าน ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือการต่อวงจร ชุดควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ แบบใช้ลูกลอยแบบทุ่นถ่วงนะครับ ควบคุม นะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ